สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้นะคะอย่างที่บอกนะว่าวันนี้ทรายจะลงคลิปที่สองนะคะ เป็นคลิปที่จะเซตสี่เหรียญนะคะ ในรุ่นเหรียญรับเสด็จให้พี่ๆได้บูชากันนะคะ เซตสี่เหรียญนะคะ ราคาต่อเหรียญจะเบามากนะคะ แต่ว่าทรายไม่แยกนะคะสำหรับชุดนี้ที่พี่ๆเห็นนะคะ ก็จะมีเนื้อทองสตะนะคะ ครบทั้งหมดสี่เหรียญ นะคะ ครบทั้งหมดสี่เหรียญเต็มองค์นะคะ ครึ่งองค์รูปไข่ แล้วก็เหรียญสตางค์ ครึ่งองค์เต็มองค์นะคะสี่เหรียญนะคะสำหรับเหรียญเนื้อทองสตะมีสองเซตนะคะสี่เหรียญ สองพัน บาทนะคะ รวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสนใจนะคะ หรือว่าจะโทรหรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะคะ แอดไลน์ เอส ซี ไอ สองห้าสองห้าสี่หกนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลย พร้อมกับ อ่าระบุว่าลูกค้าจะบูชาชุดไหนนะคะ เหรียญเนื้ออะไรนะคะ นี่ นะคะ มีทั้งหมดสอง สองชุดนะคะ ชุดนี้นะคะ ได้พระทั้งหมดสี่เหรียญในราคา สองพัน บาทนะคะสำหรับเนื้อทองสัตตะนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชนวน นะคะ ชนวนมีสองเซตนะคะ นี่นะคะ ได้ทั้งหมดสี่เหรียญเหมือนกัน สี่เหรียญสี่พิมพ์ นะคะ สี่เหรียญสี่พิมพ์นะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาท มีแค่สองเซตนะคะใครบอกไว้ก่อนมีแค่สองเซต ความคมนะคะ ลูกค้าสวยมากๆนะคะ ลูกค้าดูเอาเลยแต่ละพิมพ์เนี่ย เนี่ย เนื้อชนวนนะคะ เป็นเนื้ออ่ามวลสารนะคะ ผิวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อชนวนด้านนะคะ โอ้รูปหน้านี่คมมากสวยมาก นะ คมมากสวยมากนะคะ สี่เหรียญหนึ่งพันหกร้อยนะคะ มีจัดเซตเนี่ยไซมีแค่นี้จริงๆนะคะ เพราะว่าเหรียญอื่นมันมีไม่ครบ อันนี้สายแยกออกมาแล้วที่มีครบนะคะ เนื้อชนวนมีสองเซตนะคะ ทองแดงผิวไฟ นะ ทองแดงผิวไฟ นะคะ ใครอยากได้แยกนะคะ ก็มีแต่ว่ามีเป็นบางพิมพ์นะคะ ทักมาได้นะคะทองแดงผิวไฟนะคะ เซตละ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมส่งได้พระทั้งหมดสี่เหรียญนะคะ คุ้มนะคะ งานนี้พี่ป๋องสุพรรณการันตีนะคะ พี่เอพุทธศิลป์นะคะ เป็นคนจัดสร้างจัดทำนะคะ ให้กับหลวงพ่อนะคะ เพื่ออ่าเป็นวาระพิเศษรุ่นรับเสด็จนะคะ รุ่นนี้นะคะ ได้ถวายพระเข้าวังด้วย นะคะ บอกได้แค่นี้นะ อ่ะต่อไปเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะคะ ครบเหมือนกันสี่เหรียญ นี่เนื้อทองแดงมันปูสวยมากนะคะมีสองเซตนะคะทองแดงผิวไฟมีแค่เซตเดียว หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกันนะคะลูกค้าสนใจเซตไหนนะคะให้บอกเนื้อมานะคะบอกเนื้อมานะคะถ้าเก็บเงินปลายทางลูกค้าก็ระบุว่าเก็บเงินปลายทางแล้วก็เขียนชื่อ อ่าที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์นะคะระบุให้ชัดเจนนะคะทรายจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะของจะถึงลูกค้าวันที่สามสิบ นะคะช้าสุดก็วันที่หนึ่งกับวันที่สอง นะคะ ที่ครบเซตเลยเนี่ยก็คือมีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้นะคะนอกนั้นก็ จะมีเป็นบางเหรียญนะคะใครที่สนใจแยกพิมพ์นะคะก็ทักมาดูได้นะคะบางพิมพ์แต่ว่าในถาดเนี้ยคือทรายจะออกยกเซตแต่ถามว่าลูกค้าอยากเลือกพิมพ์ได้ไหมเดี๋ยวทรายจะดูให้ในอีกกองนึงนะคะว่ามีพิมพ์ที่ลูกค้าอยากได้ไหมนะคะถ้าเป็นแยกพิมพ์เนี่ย เนื้อทองแดงนะคะไม่ว่าจะเป็นมันปูอ่าผิวไฟลมดำ แล้วก็ พายเงินนะคะเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะเนื้อชนวนนะคะถ้าแยกเหรียญแยกพิมพ์ห้าร้อยห้าสิบนะคะทองสัตตะแล้วก็ทองเหลืองหกร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าทักมาดูได้นะคะอยากได้เหรียญไหนทักมาดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอ่ารูปแบบพิมพ์หน้าหลวงพ่อนะคะคือสวยๆคมๆอันนี้เป็น เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะคะเป็นเนื้อล่างๆที่แบบสวยมากนะคะ สวยมากๆนะคะ ดูคมชัดนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะเหมือนกันทุกองค์นะคะในพิมพ์รูปแบบนี้นะ สวยมากๆโอ้โหเนื้อทองสัตตะนี่แบบ เหลืองๆเลยอะเหลืองวันทองเลยนะคะ ตอกสอเสือด้านบนตรงห่วง นี่นะคะสวยงามมากๆนะคะเนื้อชนวนนะคะเนื้อชนวนผิวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นชนวนด้านแต่ว่าสวยจริงๆนะคะรูปหน้าหลวงพ่อสวยจริงๆคมๆเลยนะคะเหรียญ อ่า เหรียญสตางค์นะคะ สวยมาก นะสวยจริงๆนะคะอันนี้เป็นครึ่งองค์ นะคะเหรียญสตางค์เต็มองค์ นี่ โหสวย อันนี้เป็นเหรียญ รูปไข่ ครึ่งองค์ นะคะ สวยมาก อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษนะคะ รูปอ ของเหมือนของหลวงพ่อคูณนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เก็บได้นะคะ ทรายเคยบอกรายละเอียดในการเก็บพระกับลูกค้าไปแล้วนะคะ หลายๆคนทักมาถามเอาพระมาให้ดูนะคะ บางรุ่นเนี่ยทรายยังไม่รู้จักเลย นะคะทรายยังไม่รู้จักเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าทรายก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งอยู่ในวงการนี้เท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะมีหลายๆคนที่เป็นเหมือนทรายนะคะ ที่ที่ไม่รู้จักพระรุ่นนั้นนะคะ ถ้าพระรุ่นไหนที่คนเล่นกันเยอะๆ หรือว่าเราเคยเห็นผ่านหนังสือเนี่ย ยังไงเราก็เราก็ต้องรู้จักนะคะสำหรับคลิปนี้ทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามลูกค้าบางคนหากระดิ่งไม่เจอนะคะ กระดิ่งจะอยู่ทางด้านขวามือ นะคะ กระดิ่งจะอยู่ตรงด้านขวามือนะคะ เป็นรูปกระดิ่งลูกค้ากดตรงนั้นเลยนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะคะเจ็ด เจ็ดนาทีนะคะทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ